สวัสดีค่ะ วันนี้พาไปดูผีเสื้อ ท้องฟ้าสวยๆนี่เราถ่ายเองนะ ตอนถ่ายไม่รู้หรอกว่าผีเสื้อบินไปบินมาพอมาดูภาพแล้วถึงได้รู้ว่าเออมีผีเสื้อด้วยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าจะมาไร้สาระให้ชมใหม่ บ๊ายบาย